สัจจะบารมี ยอมตายไม่ยอมคด ท่านพึงบำเพ็ญสัจจะบารมีให้เต็มเปี่ยม อย่าได้พูดเท็จทั้งที่รู้ตัวอยู่ด้วยมุ่งทรัพย์เป็นต้น ดาวประกายพฤกษ์ในทุกฤดูกาล ไม่โคจรไปในทางอื่น โคจรเฉพาะในทางของตนเท่านั้น ฉันใด แม้ท่านไม่ละสัจจะไม่ทำการพูดเท็จก็จักได้เป็นพระพุทธเจ้าฉันนั้น บนเส้นทางสร้างบารมีนั้น ลาภยศสรรเสริญ เป็นเหตุให้ใจหวั่นไหวได้ จึงต้องบำเพ็ญสัจจะบารมี คือจะไม่ออกนอกทางแห่งความดีที่ตั้งใจไว้ ถึงแม้จะมีลาภยศมามอบให้เพื่อให้ทำสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรม ก็จะไม่เห็นแก่สิ่งของล่อใจเหล่านั้นเด็ดขาด จะกี่เดือนกี่ปี ดาวประกายพฤกษ์ก็ไม่เคยเปลี่ยนวิถีโคจรในการส่องแสง ตัวท่านเองก็จะมั่นคงในการสร้างบารมี เพื่อมุ่งไปสู่สัมมาสัมโพธิญาณตลอดไป สัจจะแปลว่าความสัตย์ความซื่อ คนที่มีสัจจะไม่ปล่อยผ่านกับสิ่งที่ได้รับมา จะทำทุกสิ่งที่มาถึงมืออย่างสุดกำลังและเต็มความสามารถ ลักษณะของสัจจะนั้นมี5ประการ ก็คือ 1. สัจจะต่อหน้าที่ เช่นพ่อแม่บุตรธิดาภรรยาสามี ต่างต้องมีหน้าที่ต่อกันและกันตามหลักสิงคาลกสูตร ใครมีหน้าที่อะไรก็ต้องมีความรับผิดชอบ 2. สัจจะต่อการงาน คือเมื่อตั้งใจทำงานชิ้นใดแล้วจะทำให้เต็มที่ ไม่เสร็จไม่เลิก มีแต่ต้องทำงานชิ้นนั้นให้สำเร็จและดีที่สุด 3. สัจจะต่อวาจา คือเมื่อพูดอย่างไรก็ต้องทำอย่างนั้น เป็นผู้มีวาจาตรงกับใจ 4. สัจจะต่อบุคคล คือไม่น่าไหว้หลังหลอก คบกับใครต้องเป็นมิตรแท้กับคนเหล่านั้น ถึงขนาดยอมตายแทนกันได้ และ 5. สัจจะต่อความดี คือมั่นคงต่อความดี ไม่หันเหไปในทางชั่ว ไม่ข้องเกี่ยวกับอบายมุขทุกชนิด คิดแต่จะทำความดี ไม่ว่าจะมีคนรู้หรือไม่ก็ตาม มีเรื่องเล่าว่า ภิกษุรูปหนึ่งบวชด้วยความศรัทธาแต่ก็อยู่ได้ไม่นาน อยากจะลาสิกขา พระพุทธองค์จึงตรัสสอนว่า ดูก่อนภิกษุ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังไม่เกิดขึ้น ดาบสผู้บำเพ็ญพรตนอกพระพุทธศาสนา ทนประพฤติพรหมจรรย์อยู่ได้กว่า50 ปี โดยไม่บอกให้ใครรู้เลย ว่าตัวเองอยากกลับไปเป็นเพศฆราวาส เธอบวชในศาสนาที่จะทำให้หลุดพ้นได้จริง ทำไมจึงคิดอยากจะออกไปแสวงหาทุกข์ ทำไมเธอไม่รักษาหิริโอตตัปปะเอาไว้ ดังเรื่องในอดีตที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ครับ สัจจะชนะความตาย ในอดีตพระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกของพราหมณ์ ชื่อทีปายนะกุมาร เมื่อเรียนจบศิลปศาสตร์แล้ว ก็ไม่อยากจะครองเรือน จึงได้ขนสมบัติที่มีอยู่ทั้งหมดออกบริจาคเป็นทาน แล้วก็อำลาหมู่ญาติออกบวช บำเพ็ญภาวนาอยู่ในป่าหิมพานต์นานถึง50 ปี ต่อมาดาบสได้ออกจากป่าเที่ยวภิกขาจารไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อนเก่าสมัยยังไม่ได้บวชเห็นเข้าก็จึงนิมนต์ให้ไปพักที่สวนหลังบ้านของตน และก็ต้อนรับเป็นอย่างดี พร้อมอุปถากไม่ให้ขาดตกบกพร่อง วันหนึ่งลูกชายของเพื่อน ชื่อยัญยะทัตตกุมารถูกงูพิษกัด ไม่สามารถจะทนพิษได้จึงสลบไป พ่อกับแม่ก็รีบอุ้มลูกไปหาดาบสให้ช่วยเยียวยา โดยอ้อนวอนว่า ท่านเจ้าข้า ขอได้โปรดช่วยลูกดิฉันด้วยเถิด โยมอาตมาเป็นบรรพชิต ไม่ทำยารักษาโรคหรอก เมื่อถูกอ้อนวอนหนักเข้า ท่านจึงหลับตาทำภาวนาแผ่เมตตาจิตไปยังเด็กน้อยผู้เหลือแต่ลมหายใจที่แผ่วเบา แล้วก็วางมือลงบนศีรษะของเด็ก พลางตั้งสัตย์อธิษฐานดังๆว่า เรามีจิตเลื่อมใสตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์อยู่เพียง7 วันเท่านั้น ต่อจากนั้นแม้เราอยากลาสิกขาแต่ก็ยังทนบวชได้ถึง50 ปี ด้วยความสัตย์นี้ ขอให้หนูน้อยรอดชีวิตเถิด พออธิษฐานเสร็จ สิ่งอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น พิษในกายของเด็กได้ไหลออกมา แล้วซึมหายไปในแผ่นดิน เมื่อเด็กน้อยรู้สึกตัวลืมตาขึ้นแล้วก็เรียกหาแม่ พลิกตัวไปมาได้แต่ยังลุกขึ้นไม่ได้ ดาบสจึงได้บอกเพื่อนว่า เพื่อนเอ๋ย กำลังบุญของเราทำได้แค่นี้ พวกท่านลองตั้งใจนึกถึงสัจจะที่เคยทำเอาไว้ดูสิ พ่อของเด็กวางมือบนหน้าอกของลูกแล้วกล่าวสัจจะกริยาดังๆว่า เราเห็นแขกมาถึงบ้านเพื่อจะขอพัก บางครั้งเราไม่พอใจจะให้พักเลย แต่ก็ตัดใจให้ทุกครั้ง ด้วยความสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ยัญญะทัตตกุมารด้วยเถิด เมื่อบิดาทำสัจจะกริยาเช่นนี้แล้ว อาการของลูกชายจึงดีขึ้นมาก แต่ยังไม่หายสนิท จึงได้หันมาทางภรรยา นี่ที่รัก พี่ได้ทำสุดกำลังแล้ว ทีนี้น้องจงทำสัจจะกริยาให้ลูกชายลุกขึ้นเดินได้ด้วยเถิด ภรรยาก็กล่าวว่า พี่ ความสัตย์ของฉันมีอยู่อย่างหนึ่งแต่ไม่กล้ากล่าวต่อหน้าพี่ กลัวว่าพี่จะโกรธเคือง กล่าวไปเถิดเพื่อลูกแล้วอะไรก็ยอม ภรรยาจึงทำสัจจะกริยาว่า ลูกรัก อสรพิษกัดลูกมีฤทธิ์เดชมาก แม่ไม่ชอบงูพิษตัวนี้ พอๆกับที่ไม่ชอบพ่อของลูกนั่นแหละ ด้วยความสัตย์นี้ขอลูกรัก จงรอดชีวิตเถิด เมื่อนางอธิษฐานเสร็จ พิษงูได้มาลายหายไปสิ้น ลูกชายสามารถลุกขึ้นพูดคุยกับพ่อแม่และหมู่ญาติที่มาห้อมล้อมได้เป็นปกติ แล้วต่อมา เพื่อนของดาบสถามด้วยความสงสัยว่า ท่านเป็นผู้สงบฝึกฝนตนดีแล้ว นอกจากท่านแล้วจะหาผู้ที่มีคุณธรรมเสมอเหมือนท่านนั้นยากยิ่งนัก แล้วทำไม ท่านจึงต้องสู้ฝืนใจประพฤติพรหมจรรย์ ท่านดาบสเปิดเผยความในใจว่า ผู้ออกบวชด้วยศรัทธาแล้วกลับเข้าบ้านอีก เป็นคนเหลวไหล เป็นคนกลับกลอก เราเกลียดต่อถ้อยคำเช่นนี้ ก็จึงได้ฝืนใจประพฤติพรหมจรรย์ อยู่ในฐานะที่วิญญูชนสรรเสริญ และเป็นฐานะของสัตบุรุษทั้งหลาย เพื่อนเอ๋ยเราเป็นผู้ทำบุญ ทนประพฤติพรหมจรรย์ เพราะอาศัยหิริโอตตัปปะ ดาบสย้อนถามว่า ท่านเลี้ยงดูสมณพราหมณ์ และคนเดินทางให้อิ่มหนำสำราญ บ้านของท่านเป็นเหมือนบ่อน้ำ ท่านคิดอย่างไร แม้ไม่ประสงค์จะให้ทาน ก็ยังให้ด้วยความเคารพ เพื่อนจึงตอบว่า ปู่ย่าตายายเป็นคนมีศรัทธา เราประพฤติตามวงตระกูล ถ้าไม่ทำก็จะถูกตำหนิว่าเป็นคนทำลายธรรมเนียม ดังนั้นแม้ไม่ประสงค์จะให้ เราก็ให้ทานไม่เคยขาด ดาบสจึงแนะนำเพื่อนว่า เพื่อนเอ๋ย การที่ท่านหาทรัพย์ได้มาโดยลำบาก แล้วบริจาคทานโดยไม่มีศรัทธา เป็นสิ่งไม่สมควร แต่นี้ไป ท่านจงเชื่อกรรมและผลแห่งกรรม ให้ทานด้วยศรัทธาเถิด เพื่อนก็รับคำ จากนั้นได้ไต่ถามภรรยาว่า น้องรัก พี่รักน้อง รักอย่างสุดหัวใจ แล้วทำไมถ้าน้องไม่รักพี่ จึงไม่จากพี่ไปล่ะ นางก็บอกว่า ตระกูลของฉันไม่มีใครหย่าร้างกับสามี ฉันมีหิริโอตตัปปะ แม้ไม่รักก็อยู่ได้ เพราะไม่อยากให้ใครมานินทาว่าเป็นผู้ทำลายวงตระกูล ครั้นนางได้กล่าวอย่างนี้แล้ว จึงได้ขอโทษสามีต่อหน้าท่านดาบส เมื่อทั้งคู่เปิดใจต่อกันแล้ว ก็มีความเคารพรักกันยิ่งขึ้น ภรรยาก็มีความเสน่หาในสามีเป็นอย่างดี ฝ่ายสามีก็มีจิตเลื่อมใส ถวายทานด้วยศรัทธา พระโพธิสัตว์ก็บรรเทาความเบื่อหน่ายเสียได้ ทำฌานและอภิญญาให้เกิด และไปบังเกิดในพรหมโลก ครับ ท่านทั้งหลาย คนที่มีวาจาตรงกับใจ จะเป็นคนที่สามารถหาศูนย์กลางกายง่าย ปฏิบัติสะดวกเข้าถึงธรรมได้เร็ว เพราะใจไม่คดไม่งอ แต่ถ้าธาตุในตัวคดเสียแล้ว จะขยันนั่งอย่างไรก็เข้าถึงธรรมยาก ฉะนั้นการเป็นคนมีสัจจะต่อหน้าที่การงาน วาจา บุคคล และความดี ก็จึงเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกฝนกันเรื่อยไปครับ เพราะเมื่อเจอวิกฤตจะได้พลิกให้เป็นโอกาส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะบารมีครับ วิธีฝึกสัจจะบารมี 1. ศึกษาประวัติการสร้างบารมีของนักสร้างบารมีทั้งในอดีตและปัจจุบัน ตัวอย่างเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในคืนที่พระองค์ทรงปรารภความเพียร ทรงกระทำสัจจะกิริยาว่า หากไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณก็จะไม่ลุกจากที่ และในที่สุด พระองค์ก็ทรงบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ หรือพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้กระทำสัจจะกิริยาในคืนวันเพ็ญเดือน10หากไม่บรรลุพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่ยอมลุกจากที่ ในที่สุดท่านก็สามารถค้นพบวิชาธรรมกายกลับคืนมาได้ อย่างนี้เป็นต้นครับ เมื่อเราได้ศึกษาประวัติการสร้างบารมีของท่านทั้งหลายเหล่านี้ ก็จะทำให้เราเกิดกำลังใจในการบำเพ็ญสัจจะบารมีได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ 2. ฝึกทำงานทุกอย่างให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรกิจกรรม หรือภารกิจที่ได้รับมอบหมายก็ดี ไม่ทำแบบขอไปที หรือเพียงให้เสร็จเสร็จไป จะทำวัดจะสวดมนต์จะบริหารร่างกาย จะทำงานทุกอย่างก็ต้องทำอย่างดี ไม่ปล่อยผ่านแม้เรื่องเล็กเรื่องน้อย ทำอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เท่าที่ความสามารถของเราจะทำได้ อย่างนี้จะเป็นการฝึกสัจจะบารมีของเราครับ มาข้อที่ 3 ประหยัดคำพูด ก็คือพูดเท่าที่จำเป็น พูดแต่คำที่เป็นประโยชน์ คำจริง ไพเราะ ถูกกาลเทศะ เพราะการพูดมากก็มีโอกาสผิดมาก พูดน้อยก็มีโอกาสผิดน้อย แต่ก็ไม่ควรไม่พูดเอาเสียเลย เพราะจะไม่รู้เรื่องสื่อสารกันไม่ได้ ฉะนั้นก่อนพูดทุกครั้ง ต้องพิจารณาก่อนว่าสิ่งใดควรพูด สิ่งใดไม่ควรพูด แล้วสัจจะบารมีของเราจะเพิ่มพูนขึ้น ข้อที่ 4 ฝึกยอมรับผิด ต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่ง ว่าเรายังไม่หมดกิเลส โอกาสที่จะทำผิดพลาดนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ แต่เมื่อกระทำไปแล้วต้องยอมรับผิด อย่ากลัวเสียหน้า เพราะหากกลัวเสียหน้าแล้ว เราจะไม่สบายใจเอง ต้องตามจดจำความผิดที่กระทำไว้ เมื่อเรายอมรับผิดแล้วตั้งใจแก้ไขตนเอง ผู้อื่นเขาก็พร้อมจะให้อภัยเราอยู่แล้ว เราเองก็สบายใจ ข้อ 5 คบหากัลยาณมิตรที่รักความจริง คือเป็นคนทำจริง พูดจริง เพราะกัลยาณมิตรจะคอยตักเตือนเรา ไม่ให้กระทำสิ่งที่ไม่ดี นอกจากนี้ การมีผู้ที่เราไว้ใจพอจะบอกกล่าวความผิดพลาดที่เราทำไว้ จะฝึกให้เราเป็นคนไม่ปิดบังความชั่วของตัวเองได้ด้วย และกัลยาณมิตรจะได้ช่วยบอกหนทางแก้ไขให้กับเรา ไม่ให้เราต้องกระทำผิดซ้ำอีก และข้อที่ 6 มันปฏิบัติธรรม มันนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอ เพราะจะทำให้เรามีสติ สามารถควบคุมความประพฤติของเราได้อย่างดี อานิสงส์ของการบำเพ็ญสัจจะบารมี 1. ไม่มีความเดือดร้อนใจ ไม่ต้องคอยระแวงหวาดกลัว ว่าผู้อื่นจะรู้การกระทำความผิดของตนเอง เพราะเมื่อได้ยอมรับความจริงแล้ว ก็ไม่ต้องเดือดเนื้อร้อนใจ ที่ต้องคอยจดจำความผิดที่เคยกระทำมา 2. เป็นที่เชื่อถือของชนเป็นอันมาก ไม่เป็นที่หวาดระแวงของผู้อื่น 3. เป็นผู้ที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีวาจาเป็นหนึ่ง เมื่อกล่าวอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างอื่นไปได้ 4. มีความองอาจในที่ประชุมชน ไม่เก้อเขินในที่ทุกสถาน 5. เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย 6. ย่อมทำความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมให้เกิดขึ้นได้โดยง่าย 7. ทำให้คุณธรรมต่างๆเพิ่มพูน เจริญงอกงามได้โดยง่าย 8. เมื่อละโลกไปแล้วย่อมมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า และ 9. สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย สรุปก็คือ พระโพธิสัตว์แม้จะพลาดพลั้งกระทำผิด ทำให้ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานในบางชาติ แต่สิ่งหนึ่ง ที่ท่านไม่อาจกระทำได้ นั่นคือการกล่าวเท็จทั้งๆที่รู้อยู่ ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ประทานโอวาทแก่พระราหุลว่า ดูก่อนราหุล เรากล่าวว่าบุคคลผู้ไม่มีความละอายในการกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ ที่จะไม่ทำบาปกรรมแม้น้อยหนึ่งไม่มี เพราะเหตุนั้นแหละ ราหุล เธอพึงศึกษาว่า เราจักไม่กล่าวมุสา แม้เพราะหัวเราะกันเล่น ดูก่อนราหุล เธอพึงศึกษาอย่างนี้แล ท่านจึงดำริว่า ผู้ที่ละความสัตย์เสีย ย่อมไม่สามารถจะนั่งที่โพธิบัลลังก์ บรรลุพระโพธิญาณได้เลย ด้วยเหตุแห่งความเป็นผู้มีวาจาเป็นสัตว์มาข้ามภพข้ามชาติ ทำอย่างไรก็กล่าวอย่างนั้น กล่าวอย่างไรก็ทำอย่างนั้น พระดำรัสของพระองค์จึงมีอานุภาพเป็นความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาในที่สุด ครับ ดังนั้นผู้ที่มีเป้าหมายจะข้ามไปให้ถึงฝั่งพระนิพพาน จึงต้องมีสัจจะครับ เพื่อไว้เป็นเกราะคุ้มครองป้องกันตนเอง โดยต้องจริงต่อทุกสิ่งที่เรากระทำครับ ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาหรือใจ ทั้งนี้ก็เพื่อปิดกั้นโอกาส และป้องกันไม่ให้ใครๆนั้นเกิดความเข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อน ต่อการสร้างบารมีของเรานั่นเองครับ